Killing spree!
ที่ผมกลับมาแล้ว
มันอยู่ตรงไหนอะมันอยู่ตรงไหนด่วนด่วนเลยฮูฮูฮูมันอยู่ตรงไหนเนาะ
นักบอลนักบอล
ก็ทำไมก็ถึงทำแบบนี้อ่ะพี่เสียใจว่ะ เสียใจว่ะก๊อฟ
ดูไหมพี่
วันนี้นะครับพี่ก็จะมาใช้โปรเกียนสตรีมเมอร์นะครับก็ไปดูปฏิกิริยาสตรีมเมอร์คนนี้เลยนะครับผมว่าแบบจะมีปฏิกิริยาจะร้องจะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไปดูกันเลยนะครับทุกคนอย่างแรกแล้วผมเราก็ต้องทำการสนับสนุนสตรีมเมอร์ก่อนนะครับโดยการ donate ไปนะครับผมยี่สิบบาทเพื่อสมัคร VIP นะครับเพื่อที่จะไปเต็มระบบนะครับผม
กอล์ฟห้าสิบหก donate มา ยี่สิบ บาท
อุ้ย
วีครับ
เพลงนี้เข้าเส้นจริง
หนึ่งหนึ่งแปดแปดสี่เก้าแปดเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่
ตามหน้าขอเล่นด้วย
อุ้ยก๊อฟห้าหนึ่งหกเลยเหรอ ก๊อฟห้าหนึ่งหกเลยเหรอก๊อฟเราไม่เชื่อว่ะเราต้องมีภาพประกอบนะก๊อฟนะ
แพ้เน่
ขอภาพประกอบก็มานะครับทุกคนแม่งยังปั่นเลยไอ้คอปนี่มันห้าหกจริงไหมวะอันนี้เป็นนามสมมุตินะครับผมหยุดโฆษณาสักแป๊บหนึ่งนะครับผมคือร้านเด็กคิงสโตนเนี่ยเขามีบายพาสเข้ามาขายมันที่เรียบร้อยนะครับบายพาสคอมนะครับก็จะมีแบบหนึ่งวันก็ยี่สิบห้าบาทครับมีบายพาสร้านไหนถูกกว่านี้ไหมครับหนึ่งวันยี่สิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวพี่จะมีตารางให้ดูนะครับเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ดูดีกว่าครับผมเนี่ยในนี้อยู่ตรงไหนอะแต่ยังไม่ได้ลงเว็บแต่สามารถ ticket ภายใน Discord ได้เดี๋ยวพี่จะมาเออไม่สอนดีกว่าเดี๋ยวค่อยสอนนะครับผมคือร้านพี่จะมาบอกว่ามีบายพาสแล้วนะครับทุกคนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับไอ้พวกนี้คืออัปเดตนะครับอันนี้คือโปร iPhone นะครับที่หมดไปอัปเดตแล้วก็ยิงตัวขึ้นหัวเอ้ยอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเติมอันนี้อันนี้เป็น panel มือถือของไอ้ Android นะครับ Android นะครับไม่ใช่ iOS นะไอ้นี้โปรเต็มบบของ Android ก็อัปเดตอยู่นะครับผมยังไม่ได้ลงแล้วก็ บี อาร์ ตัวที่พี่ใช้ในคลิปก็ยัง <coughs> หมดสต็อกอยู่รอยเฮียแจ็คปากดังปากดำเติมนะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยครับผมร้านเด็กคิงสโตร์ครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับตอนนี้นะครับพี่ก็ได้เข้าห้องสตรีมเมอร์เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอืมก็ไปดูกันเลยนะผมว่าความเต็มระบบของพี่นั้นจะเป็นยังไงนะครับผมคลิปนี้ก็อาจจะแบบสั้นๆหน่อยนะคือช็อตอาจจะมีช็อตเดียวนะคือพี่หาช็อตไม่ได้ไงคือพี่เสียหลายบาทแล้วไป donate ให้คนอื่นแต่คนอื่นมันรู้ทันไงว่าพี่เล่นโปรอะไรอย่างเงี้ยแม่งโอ้แม่งอันนี้เสียกำลังใจหมดเลยก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผม
เอาไงดีอ่ะเพื่อนเอาไงดีอ่ะ เราขอยี่สิบบาทเราขอเงินฟรีได้ไหมเราจะให้โอกาสมันไหมอ่ะเพื่อนมัน ไอดีโปนะเนี่ยเพื่อนอันเนี้ยคือไอดีโปนะเนี่ยเพื่อนดูนี่ไม่มีสักไลท์เลย ยู ไอ ดีเป็นล้านอ่ะ
พี่ไม่มีผมเป็นเพื่อนน่ะ
แล้ว skill การเล่นประวัติ
จำกัดเลเวล
กระเป๋าแป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่งนะภาพรวมขอภาพรวมศูนย์เพื่อน เฮ้ยเราขึ้นเวลสามสิบได้ไงอ่ะเราไม่ได้เล่นอะไรเลย
ถ้าผมยิวพี่ได้ขอ วี ไอ พี ได้ปะ
เฮ้ยเราไม่มีสักไลท์เลยเหรอจำนวนที่เล่นสองร้อยชนะสองสังหารสอง
โดกุละอ้วน
สี่วิสี่อัตรายิงหัวอยู่ไหนอ่ะเพื่อน
อย่าเสี่ยงดีกว่า ต้นกุลอย่ากินเงินฟรี
เฮ้ยมันต้องอันไหนอ่ะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนแต่ว่าอัตรายิงหัวมันศูนย์นะเพื่อนนะ มันไม่โปรหรอกมั้งอัตรายิงหัวมันมันศูนย์หมดเลยอ่ะแล้วเพื่อนแบบไอ้นี่ได้ไงอ่ะ หรือว่าเราต้องดูโหมดทั่วไปวะ
นี่ขนาดยังไม่ได้เล่นนะครับผมเขายังระแวงผมขนาดนี้นะครับผมคือออร่าฮาคิของพี่นี่มันแรงจริงๆนะครับผมเด็กๆก็น่าจะรู้ๆกันนะ
โปรเหรอเพื่อนเหรอ มันใช่เหรอวะเพื่อนสังหารศูนย์ความเสียหายมันฆ่าไปกี่ตัววะ สังหารยิงหัวหนึ่งอัตรายิงหัวห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เชื่อได้
สังหารมากที่สุดในแมตช์หนึ่งตัวบ้าเหรอเพื่อน เอาดีเพื่อน
ไม่โปรหหัดรองผม
มันเล่นไปสองร้อยเกมมันมันยิงแค่สอง มันยิงแค่สองตัวเล่นไปสองร้อยสามเกมยิงแค่สองตัว
ไม่งั้นเอาเงินคืนเขาไปเลย
ชนะสอง
ไอดีรองมัง
หรอวะ เอางี้เราให้โอกาสเขาได้ไหมเงินยี่สิบบาทอะ อย่างน้อยเขาดูมายี่สิบบาทอะเพื่อนยี่สิบบาทมันก็เยอะนะเว้ยสำหรับเรามันชื่ออะไรกอบห้าหกให้โอกาสนะเพื่อนนะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสเรานะเพื่อนเดี๋ยวเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับผมอ่าเข้าเกมมาไปที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำการลงไปในแมปคนแรกเลยนะครับนี่ครับลงไปแล้วนะครับคือในคลิปเนี่ยคือพี่จะมาถึงพี่ก็จะไล่ล่าเลยนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะผมว่าปฏิกิริยาเขาจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยอืมเดี๋ยวระหว่างทางตบไอ้เฮี้ยนี่ก่อนแล้วครับผมแบบเห็นแล้วลกหูลกตาเส้นมันลกจอแล้วพี่ทำการตบไอ้นี่คนแรกเลยนะผมข้อหามันทำให้พี่ลกหูลกตานะ มาช็อตเนี้ยแหละพี่เจอเป้าหมายแล้วนะผมแต่พี่โดนชิงแบบโดนชิงเก็บไปก่อนไงเออไม่ใช่ดิโดนโดนคนอื่นเก็บไปก่อนนะครับไอ้เหี้ยนี่ขวางทางก็ยิงไปนะผมคือผมก็จะทำการไล่ล่าต่อเลยนะครับทุกคน
ไม่ตายไม่ตาย เฮ้ย เกมคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะโอ้ my god ไอ้ก๊อฟเกียร์เหรอ
หนึ่งร้อยหัวหนึ่งพัน
ไอ้ก๊อฟมันจะเกียร์ทำไมอ่ะโอ้โหก๊อฟห้าหกห้าหกหลอกหลอกลวงอ่ะ
ห้าหกหลอกๆอะไรอะครับผมเด็กๆเด็กๆ เอฟ ซี ผมเขารู้ๆกันนะผมว่าผมห้าสิบหกนะผมไม่ได้โม้นะครับแค่คุยให้ฟัง
Triple kill.
มาดิ
อัพอยู่อัพพี่
อัพยูอ่ะพี่อยู่ไหนไม่รู้
ติดแกรนกับติดมหาลัยช่วยผมเลือกหน่อย
เฮ้ย โดน
กุลกอบโปรวิ่งโคตรไว
อุ้ยไอ้กอฟมันเล่นโปรทำไมอ่ะกอฟ
กระปุก มีตุยตอนนี้ห้าสิบบาท
ไอ้กอฟคือพี่ก๊อฟทำให้พี่ผิดหวังมากเลยนะเว้ยพี่อุตส่าห์เชื่อใจก๊อฟยี่สิบบาทที่ก๊อฟโดมาก๊อฟรู้ปะ ยี่สิบบาทที่เองโดมามันมีค่ามันมีความหมายมันมีราคาสำหรับพี่มากๆเลยนะแล้วเองมาเล่นโปรห้องพี่อ่ะ
แอดคิวขีดล่างณัฐกรจุลภาคไม่ได้โกหกครับ
พี่เสียใจว่ะก๊อฟพี่เจ็บว่ะ พี่เจ็บจัดอะก๊อฟ
อยากเล่นด้วยอ่ะ
พี่ไม่ไหวแล้วเว้ยก๊อฟมันขนาดนั้นเลยเหรอวะพี่ไม่พี่เสียใจว่ะเสียใจผิดที่พี่ไว้ใจเองอะก๊อฟ เจ็บว่ะ
โดนหลอกแม่งก็เจ็บพออยู่แล้ว ยิ่งโดนคนที่ไว้ใจหลอก แม่งโคตรเจ็บเลยว่ะพี่
คือผมได้รับภารกิจมาจาก เอฟ ซี นะผมผมก็ต้องทำตามภารกิจให้เสร็จผมก็ทำตามหน้าที่นะผมโปรดเข้าใจผมด้วยนะผมก็ไปดูคลิปกันต่อเลยนะผม
Killing spree! Killing spree!
คุณ
เฮ้ยออกออกนี้น้องพี่เองหายก๊อฟให้พี่ก่อนน้องน้อง
ขึ้น stream นะแต่เป็นไข้อยู่นอนอยู่ก่อนครับ
น้องหายก๊อฟให้พี่ก่อนคนดูอย่าเพิ่งมายิงพี่นะวิ่งไปหาไอ้ก๊อฟให้พี่ก่อนเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
มันชุดไรมันชุดไร
ห้องคุณภาพ
ห้องคุณภาพอะเพื่อน
ชุดบอลใหม่
ชุดบอลใหม่เหรอโห
ผมแบตหมดเพื่อพี่ผมกลับมาแล้ว
มันอยู่ตรงไหนอะมันอยู่ตรงไหนด่วนด่วนเลยฮูฮูฮูมันอยู่ตรงไหนเนาะ
นักบอลนักบอล
ก๊อฟทำไมก๊อฟถึงทำแบบนี้อ่ะพี่เสียใจว่ะเสียใจว่ะก๊อฟ
ดูไหมพี่ ขึ้น stream ตอนนี้มีคนดูไหมนี้
มีเพื่อน
ก๊อปโปร
เสียใจว่ะก๊อฟทำไมวะ
ดีแล้วเข้าไม่ทัน ออกเลย ดู กุนหนับหนุนเกรียนปะเนี่ย
ไม่หนับหนุนเกรียนแต่ไม่อยากด่าไง
ออกเลย
เสียใจว่ะ
เพื่อนผมหล่อนะ
ไอ้ก๊อฟ
แอดไอแฮกคนใหญ่คนโตนอนได้ได้ค่ะที่เป็นไข้ยังนอนคุยสาวถึงตีหนึ่งเลยอีอี
เปลี่ยนเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้องน้องเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง อันนี้ครับออกออกเลยเพื่อนออกเลยเพื่อนออกเลยเพื่อน
ไหนห้องคุณภาพที่บอก โปรดวี มาแล้ว
จากนั้นนะผมพี่ได้โดนแบนออกไลฟ์อีกแล้วนะผมไม่รู้ทำไมแอดแอดมินเขาแบนผมออกไลฟ์นะผมแต่ผมก็เอาแอคอื่นมาดูนะผมแล้วเขาก็ร้องเพลงให้ไอ้ก๊อฟนะผมว่าไอ้ก๊อฟมันเข้ามาเกียร์เนี่ยมึงไม่สงสารเขาบ้างเหรอไอ้ก๊อฟฮะ
ความจริงมันทุกยา
ในดิสนะ
ม
กล้องกล้อง
เมื่อเจอเธอต้องกลายเป็น
แอดไนอัวคูวอโอมีฟงมีแฟน
คนแอ
ซิกเซเว่น
เจ็บยัง
แค่ปิดดอทโอแลกเอาลืม
รู้สึก
เพี้ยนสัต
เจ็บที่กอบมาเกียนเจ็บที่ยังรักยังมีแต่กอบอยากดูแลแต่กอบเลื่อยไป
แอดไอแฮกคนใหญ่คนโตสาวเฉยเฉยห้าร้อยห้าสิบห้า เกรียนหาไรวะ สร้างเร็วเร็วเถอะ ห้องไม่มีคุณภาพใช่มะกุล
เสียใจว่ะ ห้องมีคุณภาพห้องไฮไลท์ชั้นสูงหน้าเขาไม่นับไอ้ก๊อฟมันเกรียนไม่นับไม่นับไม่นับไอ้ก๊อฟเสียใจว่ะไอ้ก๊อฟมันทำแบบนี้กับพี่ได้ไงวะพี่อุตส่าห์รักและหวังดีกับกับมันเสมออ่ะ
หน้าขาว เลว
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะผมที่ผมจะมาเต็มระบบสตรีมเมอร์คนนี้นะโดยทางครับผมเขาขอมาผมให้เว้นเขาคนหนึ่งนะผมเออได้ผมจัดให้นะผมคือผมจะไม่เลือนอะไรเขาอีกนะผมคือจริงๆก็สงสารอยู่แหละเออแบบเขาสร้างห้องดีๆกูเข้ามาเลื้อนอย่างงี้แม่งก็ขยะวงการพอแรงแล้วเออเดี๋ยวอันนี้เป็นรอบสุดท้ายนะผมที่มาพี่จะมา เต็มบบสตรีมเมอร์คนนี้นะผมเดี๋ยวรายต่อไปจะเป็นใครก็สามารถแท็กๆกันมาดูไม่ใช่ดิพูดผิดบอกชื่อกันมาได้นะผมเดี๋ยวพี่จัดมาให้นะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอืมลืมว่ะพี่ขอกี่ไลค์เนาะ ขอ หกสิบเจ็ดไลค์อ่ะเราดูหกสิบเจ็ดไลค์พี่จะได้หรือเปล่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน